งูเห่าครับทุกคน งูเห่าเข้าบ้านครับ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับ ก็เลย ทำโทษมันครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำพิธีผัดกันครับผม
ไม่ให้บริเวณเด้อ
ซอสฝาเขียวลงไปครับผม ใส่พอใหญ่ซูลงไป รสดีครับผม
บอกเลยคุณเข้า พูดประมาณนี้
โอ้หอมมาก ผัดเผ็ดของเราครับทุกคน แซ่บๆหอมปุ๊บเลย เติมน้ำปลาลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยใบกะเพราครับผมใส่ลงไป แซ่บครับ แซ่บแห้งแซ่บแท้ ซอสหอยครับผมใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วครับทุกคนได้หน้าตารับประทานน่ารับประทานมาเลย มาเด้อครับแซ่บๆนำกัน ผัดเผ็ดงูเห่า